เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการชลประทานมุกดาหาร สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดกิจกรรม โครงการพัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำอย่างยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารบังคับน้ำห้วยมุกพร้อมขุดลอก บ้านโนนตูม ตำบลผึ่งแดด อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร โดยมีผู้เข้าร่วมงาน ห้า ภาคส่วน ประกอบด้วย หนึ่ง ผู้แทนกระทรวงกลาโหม สอง ผู้แทนกระทรวงยุติธรรม สาม ผู้แทนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สี่ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดมุกดาหาร ห้า ภาคประชาสังคม ทั้งนี้มีนายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานและได้รับเกียรติจาก นายวิริยะ ทองผา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตหนึ่ง จังหวัดมุกดาหาร โดยมีกิจกรรมถ่ายทอดสดไปยัง ยี่สิบแปด จุดทั่วประเทศ พร้อมกัน ณ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จังหวัดลพบุรี ซึ่งจังหวัดมุกดาหารมีกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน เจ็ดสิบสอง ถุง ณ อาคารบังคับน้ำห้วยมุก พร้อมขุดลอก บ้านโนนตูม ตำบลผึ่งแดด อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ณ ปัจจุบัน ส่วนโครงการมีงานอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้ หากแล้วเสร็จจะสามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงปลายฤดูฝน และช่วยเสริมในช่วงฝนทิ้งช่วง สามารถเก็บกักน้ำไว้ได้ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร เป็นแหล่งน้ำสำหรับการเกษตรและการอุปโภคบริโภค บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรในฤดูฝนได้ประมาณ สามร้อย ไร่ฤดูแล้งประมาณ แปดสิบ ไร่ จะช่วยสร้างประโยชน์สร้างฐานะทางเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับราษฎรและยังสร้างความมั่งคั่งมั่นคงทางด้านน้ำอย่างยั่งยืนต่อไป
ทำงานด้วยใจ